ส่วนท่านใดที่รู้สึกว่าชีวิตของเรานั้นตกต่ำณตอนนี้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อยู่สามประการด้วยกัน ที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นไม่ตกต่ำ หนึ่งก็คือการรู้จักการให้ทาน ก็คืออาจจะให้สิ่งของ ให้เงินทองหรือข้าวของเครื่องใช้ ตามที่กำลังของเราจะมี ตามกำลังทรัพย์หรือตามกำลังที่เราจะจัดหาได้ สอง ให้เรานั้นรู้จักบีบบังคับใจ การบีบบังคับใจก็คือ อย่างเช่นเราเองไม่คิดประทุษร้าย ไม่คิดพยาบาท ไม่คิดเบียดเบียนกับคนอื่น เราต้องรู้จักฝึกจิต รู้จักบีบบังคับใจ ไม่ให้ไปคิดไม่ดีกับคนอื่น ไม่คิดพยาบาท ไม่คิดประทุษร้าย ไม่คิดเบียดเบียนกับคนอื่น สาม รู้จักสำรวมระวัง คือถ้าเราเป็นผู้ที่อยู่ในศีลในธรรมแล้ว เราเองก็พยายามที่จะสำรวมระวังทั้งกาย ทั้งวาจา ทั้งใจ หรือสำรวมอินทรีย์ อย่างเช่นสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราพยายามอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับอิริยาบถต่างๆ อยู่กับการเดิน การยืน การนั่ง การนอน หรือเราจะไป เราจะมา เราจะหยุดจะนิ่ง เราจะกิน จะเคี้ยว จะดื่ม จะถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ก็ให้มีความรู้ตัว ถ้าเรามีความรู้ตัวอยู่กับกายแบบนี้ มันก็จะทำให้เรานั้นมีสติ เป็นการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ถ้าเราสามารถที่จะฝึกทำสามอย่างนี้ได้ ในวันข้างหน้าชีวิตของเราเองก็จะไม่ตกต่ำ จะได้ไม่ลำบากแบบนี้อีก ซึ่งบางท่านเองนอกจากในช่วงนี้ที่ยากลำบากแล้ว มีชีวิตที่ตกต่ำแล้ว ก็อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบด้วย